สวัสดีค่ะ วันนี้ พา ณมล พาเที่ยวพาชิม พาทุกท่านมาที่วัดอุโมงค์ จังหวัดเชียงใหม่ วัดอุโมงค์เดิมชื่อ วัดเวฬุกัฏฐาราม หรือวัดไผ่สิบเอ็ดกอ สร้างโดยพญามังราย เพื่อให้พระสงฆ์ชาวลังกาจำพรรษา ต่อมาพญากือนาทรงบูรณะ และสร้างอุโมงค์ทั้งสี่ สี่ทิศ ถวายพระมหาเถรจันทร์ จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอุโมงค์เถรจันทร์ กระทั่งปีพ.ศ. สองสี่เก้าสอง เจ้าชื่นสิโรรส ได้บูรณะวัด และตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรม พร้อมเปลี่ยนชื่อเป็นวัดอุโมงค์ สวนพุทธธรรม ซึ่งเป็นที่มาจนถึงปัจจุบัน ท่านก็ได้นิมนต์หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ มาเป็นเจ้าอาวาสในตอนนั้น พระยามังรายเลื่อมเลื่อมใสพระพุทธศาสนาอย่างมาก เมื่อทราบข่าวว่าแคว้นสุโขทัยมีพระสงฆ์มาจากลังกา พระองค์ท่านจึงนิมนต์มาที่เชียงใหม่ และสถาปนาวัดนี้ขึ้น เพื่อเป็นการจำพรรษาของพระสงฆ์ชาวลังกา องค์เจดีย์คล้ายกับเจดีย์ศิลปะสุโขทัย ซึ่งนิยมสร้างในช่วง ห้าร้อยถึงหกร้อย ปีที่แล้ว เป็นส่วนยอดของเจดีย์คล้ายกับศิลปะพม่า จึงสันนิษฐานว่ายอดนี้น่าจะได้รับการปฏิสังขรณ์เมื่อปี สี่ร้อยถึงสองร้อย ปีที่ผ่านมา ส่วนฐานของเจดีย์เจาะเป็นอุโมงค์ สามารถเดินลอดกันไปได้ ภายในอุโมงค์จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นภาพก้อนเมฆ ดอกบัว ใบไม้ ก้านไม้ และนกชนิดต่างๆ เป็นศิลปะพุกามและจีน ลวดลายศิลปะจีนสมัยราชวงศ์หยวนถึงราชวงศ์หมิง กับลวดลายในงานปูนปั้นล้านนามีอายุราวศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เป็นลายดอกโบตั๋นและลายเมฆ เจดีย์พระประธานวัดอุโมงค์ เป็นเจดีย์ทรงระฆังยุคต้นของศิลปะล้านนา อายุราวศตวรรษที่ สิบเก้า ต้น วัดอุโมงค์เป็นวัดร้างมายาวนาน อืม ตั้งแต่สมัยที่พม่าปกครองล้านนา กระทั่งเจ้าชื่นสิโรรสได้มาฟื้นฟูวัด ตะได้มาฟื้นฟูวัดตามแนวทางของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ และให้หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุมาเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก เมื่อปีพศสองสี่เก้าสอง ภายในวัดมีความร่มรื่นสวยงามมาก อากาศก็ดี มีไก่แจ้เยอะ มีบ่อน้ำ มีสระน้ำ มีปลาเยอะแยะ นกพิราบก็เยอะ สถานที่น่ามาปฏิบัติธรรมมากค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชม